สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ หลายคนน่าเห็นข่าวพี่ตี๋ ซี ซี ลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Exchange Binance ข่าว Exchange Binance พร้อมที่จะจ่าย สี่พันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับทางการสหรัฐอเมริกา เพื่อยุติการดำเนิน คดีทั้งหมด
Their U S connections,
นะครับ
including by creating new accounts.
ก็ คลิปนี้เนี่ยผมจะพูดถึงไทม์ไลน์แบบคร่าวๆ แล้วก็จะพูดถึงความในใจของพี่ตี๋ ซี ซี ที่แกออกมาทวีตถึงชุมชนคริปโตทั่วโลกนะครับ ก่อนอื่นต้องขอเรียนว่าทุกอย่างที่ผมเล่าวันนี้เนี่ยเราด่วนสรุปอะไรไม่ได้เลยนะครับ สิ่งเดียวที่สามารถสรุปได้ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน คือ Crypto Exchange Binance จะยังคงให้บริการอย่างปกติ สามารถเทรดได้ฝากได้ถอนได้เล่นฟิวเจอร์ได้นะครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สิ่งเดียวที่เกิดขึ้นคือมีการเปลี่ยน ซี อี โอ เท่านั้นเองนะครับ ใครที่ไม่มีเวลาดูจนจบ ให้สรุปว่าวันเนี้ย Exchange Binance เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มาพูดถึง ไทม์ไลน์นะ เมื่อคืนนี้ตอนเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งเวลาไทย มีข่าวออกมาบอกว่า Binance ตกลงที่จะชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงิน สี่พันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อยุติการดำเนินคดี รวมถึงข่าวที่บอกว่า ซี อี โอ พี่ตี๋ ซี ซี ตกลงที่จะลาออกจากตำแหน่ง ซี อี โอ และยอมรับข้อกล่าวหาในคดีฟอกเงินนะครับ ตีสองเวลาไทยมีรายงานจากศูนย์ข่าว Watcher dot guru ว่าทางการสหรัฐอเมริกาเนี่ยดำเนินคดีกับพี่ตี๋ ซี ซี ทั้งข้อหาสมรู้ร่วมคิด ข้อหาการทำธุรกิจด้านการโอนเงินโดยที่มิได้รับอนุญาต และข้อหาฝ่าฝืนพระราชบัญญัติว่าด้วยสนธิสัญญาอำนาจทางเศรษฐกิจฉุกเฉินระหว่างประเทศ ซึ่งพระราชบัญญัตินี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างกว้างนะครับ
They are sincere.
แต่ มันเป็น
I do. I think they want to make a deal very badly.
คำ พูดหรือข้อกล่าวหา ที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย
I think that was elevated last night, very late in the night.
เคย กล่าวหากับประเทศ จีน
I see
ว่าประเทศจีน
an alert. They are sincere. I do.
ฝ่าฝืนข้อหา
I think they want to make a deal very badly.
นี้ และประเทศจีน ขโมยสินทรัพย์ทางปัญญาด้านเทคโนโลยี
I think that was elevated last night, very late in the night.
จากสหรัฐอเมริกา
I see
นะครับ
an alert.
หลังจาก นั้นก็มีการแถลง
U S connections, including by creating new accounts
จาก กระทรวงยุติธรรมสหรัฐอเมริกา
that obscured their locations.
นะครับ การแถลงถึงข้อ กล่าวหา
As Zhang himself said in a small
ทั้งข้อกล่าวหาฟอกเงิน
chat,
ทั้งในเรื่องที่ Crypto Exchange Binance เนี่ยเอื้อประโยชน์ให้กับประเทศที่สหรัฐอเมริกา
if he has big
คว่ำบาตร โดยการที่ Exchange Binance
any U S
ปล่อยให้ประเทศนั้นๆเนี่ย ใช้แพลตฟอร์มของ
for the last
Binance
he then
เป็นท่อน้ำเลี้ยงนะครับ
better to ask for
แล้วเขาก็บอกว่า
than
Binance ได้ผลกำไรมหาศาลจากการที่ เปิดให้ลูกค้าใช้
over a year into Binance
ทั้งทั้งที่ Binance ไม่ได้รับอนุญาต
block and internal money
นะครับ มีการพูดถึงการเรียกร้องค่าเสียหายเป็นเงินกว่า สี่พันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
registered
ซึ่งเป็นค่าปรับที่มากที่สุดที่ทางกระทรวงยุติธรรมเคยปรับ
in the United any
corporation ของสหรัฐอเมริกา
regulated by
ส่วนที่เหลือก็เป็นการอวยหน่วยงานตัวเองนะอวยว่าหน่วยงานตัวเองเนี่ยทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อที่จะสืบสวนสอบสวน
States
Binance
users with
แล้วก็มีการพูดถึงผลเสียที่สหรัฐอเมริกาได้รับจากการที่ Binance เปิดให้ ประเทศคว่ำบาตรใช้เป็นท่อน้ำเลี้ยง
Users labeled
นะครับ อพอทางกระทรวงยุติธรรมสหรัฐอเมริกาออกมาแถลงเสร็จเนี่ย มันก็มีข่าวออกมาจากหลายสายข่าว นะต่างก็พูดถึงพี่ตี๋ซีซีพูดถึง Binance พูดถึงข้อกล่าวหา เยอะมากๆนะครับมันเป็นข่าวที่ เยอะไม่เท่าไหร่แต่มันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะฮะเพราะนั้นเพื่อนๆฟังหูไว้หูหลายๆอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาก่อนที่เราจะเห็นข้อเท็จจริง นะครับ แต่นี่นะครับ Binance ตกลงที่จะจ่าย สี่พันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับสามหน่วยงาน นะทั้งหน่วยงานด้านการปราบปรามอาชญากรรมทางการเงินของสหรัฐอเมริกา หน่วยงานควบคุมสินทรัพย์ต่างประเทศ รวมถึงหน่วยงาน ซี เอฟ ที ซี โดยทาง Binance เนี่ย ตกลงที่จะจ่ายเงินก้อนแรก หนึ่งพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ และที่เหลือจ่ายเป็นผ่อน สิบห้า เดือนบางข่าวบอก สิบห้า งวดนะครับ ข่าวที่บอกว่า พี ที ซี ซี เตรียมที่จะปรากฏตัวที่วอชิงตัน ที่ซีแอตเทิลวอชิงตัน นะครับ แล้วก็มีข่าวบอกว่า พี ที ซี ซี ประกันตัวเรียบร้อยแล้วด้วยเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐบางสื่อข่าวเขียนว่าเตรียมที่จะประกันตัวแต่ยังไม่ได้ประกันตัว นะครับ แล้วก็มีข่าวบอกว่า พี ที ซี ซี อาจต้องจำคุกเป็นเวลา สิบแปด เดือน ถ้าเกิดแกแพ้คดี นะครับ แล้วก็ข่าวว่า ซี ซี ห้ามเกี่ยวข้องกับ Exchange Binance เป็นเวลา สาม ปี แล้วก็อีกมากมายนะครับอีกมากมายจน ขอหยุดแค่นี้นะที่เหลือเนี่ยผมว่ามันข้อมูลไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะไม่ค่อย หลายสื่อข่าวเขียนไม่ตรงกันเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ ไฮไลท์สำคัญในวันนี้คืออะไรไฮไลท์สำคัญคือ การบรรยายความรู้สึกของพี่ตีซีซีผ่าน Twitter นี่นะครับแกบอกว่า วันนี้ผมลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Exchange Binance ผมยอมรับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ผมต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง ผมทำผิดพลาดหลายอย่าง และผมต้องรับผิดชอบกับสิ่งเหล่านั้น เพราะมันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับชุมชนคริปโต สำหรับ Crypto Exchange Binance และสำหรับตัวผมเอง ริชาร์ดแทงจะมานั่งตำแหน่ง ซี อี โอ คนใหม่ หลังจากนั้นหลายคนคงสงสัยว่าผมจะทำอะไรต่อไป ผมก็คงพักผ่อน ผมไม่ได้พักมานานแล้ว และผมก็จะลงทุนบ้าง คงจะมีเวลาดูเรื่อง DeFi มากขึ้น แต่ผมไม่เห็นตัวผมเองเป็น ซี อี โอ ของบริษัทสตาร์ทอัพอีกแล้วนะ ในอนาคตเนี่ย ถ้าใครพร้อมจะฟังผม ผมก็พร้อมที่จะ ทำตัวเหมือนเป็นพี่เลี้ยง เป็นโค้ช เป็นที่ปรึกษา นะครับ และผมอยากให้ทุกคนเข้าใจสิ่งหนึ่ง ทางการสหรัฐอเมริกาไม่ได้กล่าวหาว่าผมเนี่ยยักยอกเงินลูกค้า ทางการสหรัฐอเมริกาไม่ได้กล่าวหาว่าผมปั่นตลาด เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมเงินของทุกคนปลอดภัยกับ Binance นะครับ วันนี้ผมขอแสดงความยินดีกับการเลื่อนตำแหน่งของคุณริชาร์ดแทง ซี อี โอ คนใหม่ของเรา แค่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนเดินหน้าต่อไปจาก ซี ซี นะครับ พี่ตี ซี ซี ย้ำ แกบอก แกไม่ได้เจอข้อหาปั่นตลาด หรือไม่ได้เจอข้อหายักยอกทรัพย์สินลูกค้านะครับ คือพูดง่ายๆว่าพี่ตีไม่อยากให้เราจำแกแบบไปเหมือนแซมแบงก์แมนฟรีไปเหมือน เอฟ ที เอ็กซ์ แกไม่ใช่ไปอย่างนั้นนะ แกไปโดยที่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ได้กล่าวหาแกแบบนั้น เหมือนกับที่ เอส อี ซี เคยกล่าวหาว่าพี่ตี ซี ซี เนี่ยยักยอกทรัพย์สินลูกค้าปั่นตลาดนะครับ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องจารึกไว้ในพงศาวดารของอุตสาหกรรมคริปโตนะครับพี่ตี ซี ซี คือโฉมหน้าของอุตสาหกรรมคริปโต รองจากซาโตชินากาโมโตะเนี่ยพี่ตีเป็นสิ่งเดียวที่จับต้องได้ แกคือผู้ทรงอิทธิพลของวงการนะครับ เอ่อ เรื่องนี้แน่นอนมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อเสียง่ายๆเลย ประธานแกรี่ตอนนี้พูดได้แล้ว เนี่ยเหตุผลที่ผม เอ่อ เล่นงานคริปโตเอ็กชแนนจ์เหตุผลที่ผมกวดขันคริปโตโปรเจกต์ต่างๆ ก็เพราะแบบนี้นะ ซี อี โอ ยังออกมายอมรับเลยว่าเขา guilty เขาผิดในเรื่องของการฟอกเงินนะครับ แถมการที่พี่ตี ซี ซี ออกมายอมรับความผิด ทั้งๆที่แกมายอมรับความผิดเพื่อให้ทุกอย่างมันไปต่อได้เนี่ย แต่เราก็ไม่รู้ข้อเท็จจริง และอาจจะใช้เวลานานกว่าเราจะรู้ข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ เอ่อ ข้อเสียที่ผมไม่ชอบคืออะไร ข้อเสียคือโฉมหน้าของอุตสาหกรรมคริปโตในสายตาของคนใหม่ เงินใหม่ คนที่กำลังสงสัยและอยากจะลงทุนเนี่ย ไม่มากก็น้อย เขาจะมองว่าการลงทุนบนตลาดคริปโต รวมทั้งคริปโตเอ็กชแนนจ์เนี่ย มันเป็นอะไรที่ไม่น่าปรารถนาเท่าไหร่นะครับ และแน่นอนบรรยากาศของอุตสาหกรรมคริปโต โดยที่ไม่มีพี่ตีซีซีเป็น ซี อี โอ ของ Exchange ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันอาจจะเป็นบรรยากาศที่ไม่คุ้นชินเท่าไหร่ในช่วงแรกนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงข้อดีนะ ข้อดีคืออย่างที่ผมเรียนเมื่อวาน ถ้า Binance จ่ายแล้วจบ เราก็จะเริ่ม อี พี ใหม่ เราก็จะเริ่มฉากใหม่ของอุตสาหกรรมคริปโตนะครับ เอ่อ ถึงแม้ตอนนี้เราจะไม่รู้ชะตากรรมพี่ตีซีซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะเป็นยังไงเนี่ย แต่หน้างานตอนนี้เรารู้ว่า Binance พ้นมลทิน หรือกำลังจะพ้นมลทิน และพี่ตีไม่ได้ไปเหมือนแซมแบงค์แมนฟรีไปแบบพร้อมกุญแจมือนะครับ เพราะนั้นการลงตำแหน่ง ซี อี โอ ของพี่ตีซีซีเนี่ย มันอาจจะเป็นการลดแรงกระแทกนะ ในอนาคตแกจะถูกจับหรือไม่ถูกจับเนี่ย แต่ตอนนี้
Event
Binance เปลี่ยนซี
blockchain.
อี โอ แล้ว
Joining us are thousands in the crowd today
นะครับ ก็ ศูนย์ข่าวคริปโตทั่ว
and many more thousands.
โลกอินฟลูเอนเซอร์ทั่วโลก
So please join me in thanking all the Binancians that
ส่วนใหญ่เกือบทุกช่องเกือบ ทุกทวีต
worked so hard behind the scenes
พูดในลักษณะที่ ว่า
to pull this event together,
ทุกอย่างจะ
and they deserve a round of applause from all of us.
bullish ในระยะยาวนะในระยะสั้นเนี่ย มันเป็นการเปิดทางเตรียมตัวให้ Bitcoin halving ให้
And, and secondly, a very important thing,
Wall Street หรือสถาบัน การเงินใหญ่ๆเนี่ย
many of you
เข้ามาโกย Bitcoin เข้ามา
So please join me
ดึงอำนาจจาก
in thanking all the Binancians that worked so hard behind the scene to pull this event together,
Binance หรือเปล่า นะครับ ส่วน ตัว ถ้าให้ผมสรุป
and they deserve.
แน่นอนผมเห็นสัจธรรมของความสกปรกนะเป็นสัจธรรมที่ผมขยายความไม่ได้นะไม่ไม่อยากจะขยายความเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและช่อง แต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่แบบเป็นสายเลือดบล็อกเชนจริงๆ เป็นคนที่ตามข่าวคริปโตจริงๆเนี่ย เข้าใจว่าผมหมายความยังไงนะครับ วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม